สวัสดีค่ะ เป็นเพลงพื้นบ้านของชาวตำบลไตตึงนะคะ เพลงระบำกอไก่ ซึ่ง การแสดงเพลงระบำกอไก่นี้จะนำเอาอักษร กอไก่ถึงฮอนฮูกนะมาร้องเล่นกัน ซึ่งเป็นการแสดงพื้นบ้านของชาวตำบลไตตึง ซึ่งเล่นกันมาช้านานแล้วค่ะ การละเล่นชนิดนี้นะคะ ก็จะเป็นการละเล่นที่เอ่อเหมือนเพลงฉ่อย แล้วก็เพลงพวงมาลัย แล้วจะมีการร้องสร้อยนะคะเนื้อหาบ่งบอกถึงชีวิตความเป็นอยู่นะคะ แล้วก็ในเนื้อหาของเพลงแล้วถ้าเล่นกอไก่เนี่ยบท ในกอไก่นั้นก็จะลงท้ายด้วยกอไก่นะคะเป็นคำคล้องจอง ที่สละสลวยนะคะขึ้นขอไข่ก็จะลงขอไข่นะคะเป็นกรไรนะคะ ซึ่งมันเป็น ภูมิปัญญาท้องถิ่นของ หมู่บ้านวังพระธาตุนะคะ จากนี้ไปขอเชิญรับชมการแสดง เพลง ระบำกอไก่ของบ้านวังพระธาตุตำบลไตตึงอำเภอเมืองได้แล้วค่ะ
เออละเฮยลอยมาหงเฮยลอยมา ลอยไป เออละเฮยลอยมาหงเฮยลอยมา ลอยไป
ก็เล่นระบำกอไก่ฉันขอไหว้ครูก่อนก็เล่นระบำกอไก่ฉันขอไหว้ครูก่อนอีกทั้งมีครูฝึกสอนถึงจะเล่นกันได้ เออละเฮย
ลอยมาหงเฮยลอยมา ลอยไป
ขอไหว้พระครูสูงสุดของพระพุทธ พระธรรมอีกทั้งพระสงฆ์ชี้นำไปในทางผ่องใส
เออละเฮยลอยมาหงเฮยลอยมา ลอยไป
อีกคู่ร้องคู่รำที่ท่านดังมาก่อนอีกคู่ร้องคู่รำที่ท่านดังมาก่อนลูกขอกราบไหว้วอนด้วยพระครูทั้งหลาย
เออละเฮยลอยมาหงเฮยลอยมา ลอยไป
ลูกจะร้องจะลำขออย่าให้ขัดข้องลูกจะร้องจะลำขออย่าให้ขัดข้องขอให้พระครูทั้งผองทั้งชูช่วยอวยชัย
เออละเฮยลอยมาหงเฮยลอยมา ลอย
ไป
เรื่องระบำกอไก่นั้นเป็นของเก่ามาช่วยกันขัดเกลาให้มันเกิดกลับกลายเออละเฮยลอยมาหงเฮยลอยมา เดี๋ยวนี้ระบำกอไก่มันไม่มีเหมือนแต่ก่อนพอจะเป็นเพียงบทกลอนเป็นเพลงชอยกลายกลายเออละเฮ้ยลอยมาห่วงเฮ้ยลอยมา
ลอยไป
เพราะมันเป็นของเก่าเราจึงต้องเอามาเกินให้ลุ่งเรืองจำเริญช่วยอนุรักษ์กันไว้ เออละเฮ้ยลอยมาหงเฮ้ยลอยมาลอยไป
พอก็ไก่ตีเก่งฉันให้เธอตีก่อนเธอเป็นคนเก่าต่อก่อนมาแต่แรงปีกาย
เออละเฮ้ยลอยมาหงเฮ้ยลอยมา ลอยแม่ก็ไก่งามเกินพี่ร้องเกริ่นทำไมไม่กลับแม่การะเกดซ่อนกาบช่างส่งกินหอมไกล
เออละเฮ้ย
ลอยมาหงเฮ้ยลอยมา ลอยไป
พอก็ไก่งามเกินเห็นจะไม่ได้อย่ากล่อมอย่าทำนะเกออกกลอมไปเลยพอหนุ่มบ้านไกล
เออละเฮ้ยลอยมาหงเฮ้ยลอยมา ลอยไป
ขอบวชไว้เธอขอให้พี่ที่กบขาถ้าได้เป็นเคยอยู่คาแล้วพี่ไม่คิดซื้อขาย
เออละเฮ้ยลอยมาหงเฮ้ยลอยมา ลอยไป
ขอบวชไว้เถิดรักน้องให้มาขอจะเฝ้ากอดเตียงเพียงพอมาแก้มขาวกลัวจะขาย
เออละเฮ้ยลอยมาหงเฮ้ยลอยมา ลอยไป
ขอควายหน้าขี่ให้เอาตัวพี่ไปเป็นเจ้าของจะขี่ควายลงคลองค่อยๆคึงค่อยๆขาย
เออละเฮ้ยลอยมาหงเฮ้ยลอยมา ลอยไป
ขอควายหน้าขี่ไม่เอาตัวพี่มาเป็นเจ้าของไม่ได้ขี่ควายลงคลองหน้าคนละเป็นควาย
เออละเฮ้ยลอยมาหงเฮ้ยลอยมา ลอยไป
จอจานคำชมบุญมาประจวบกันจังถ้าได้ประจำแล้วจ้างไอ้เรื่องเจ้านะพี่เข้าใจ
เออละเฮ้ยลอยมาหงเฮ้ยลอยมา ลอยไป
จานงานที่อย่ามารักน้องเลยนะจ๊ะอย่ามาพูดจ้อเจรจาน้องมันจนเห็นใจ
เออละเฮ้ยลอยมาหงเฮ้ยลอยมา ลอยไป
ปอปาน้องปั่นใครเขาปั่นมาบ้างหรือเปล่าไม่ปอปืนยิ่งเข้าจงเล่าความเป็นไป
เออละเฮ้ยลอยมาหงเฮ้ยลอยมา ลอยไป
ปอปางามปอมาได้ไม่ปอสุกปลังกลับไปทำนาปลังได้เถอะไปที่ไป
เอ อละเฮ้ยลอยมา
ห้องเอ้ยลอยมา ลอยไป
แม่ต่อเอ่ยต่อเต่าแลดูสองเต่าน้องเต็งเหมือนทองขึ้นตาเต็งพี่หลงตอนเอ้ยลืมตาย
เออละเฮ้ยลอยมาห้องเอ้ยลอยมา ลอยไป
ต่อเต่าตีนตำอย่ามาทำว่าโตไปเดี๋ยวจะโดนมีโตไม่รักตัวกลัวตาย
เอ
อละเฮ้ยลอยมาห้องเฮ้ยลอยมา
ลอยไป
แม่ซอเสือสีงามทั้งอินสีมังสังที่อยากจะเป็นคู่สร้างกับแม่สาวแก้มใส เออละเฮ้ยลอยมาห้องเฮ้ยลอยมา ลอยไป
ต่อเสืออย่าเสือกน้องไม่ใช่คนซ้ำซ้อนไม่มีใครก็สั่งสอนจะชาติคุณเสียนิสัย
เออละเฮ้ยลอยมาห้องเฮ้ยลอยมา
ลอยไป
แม่ลอลิงตายให้ราวพี่ปวดราวเพราะรักจะหลักลอมเป็นหลักไม่ยอมให้ลักรมละลายเออละเฮ้ยลอยมาห้องเฮ้ยลอยมา ลอยไป
ลอลิงหลุดลักอย่าทำเป็นลักหลอกล้อนชาติผู้ชายก็ล่อนและอย่ามาวาดนะลวดลาย
เออละเฮ้ยลอยมาห้องเฮ้ยลอยมา ลอยไป
อ่างเออโอ้ยมันน้ำเออปากเอาถ้าน้องจะเอาก็เอาอย่าทำเป็นคนขี้อาย
เออละเฮ้ยลอยมาห้องเฮ้ยลอยมา ลอยไป
อ่างอ้ออัวที่อย่าทำอ่อนอ่อนน้องไม่ใช่คนใจอ่อนหรอกนะบอกคนนะไม่อาย
เออละเฮ้
ยลอยมาห้องเอ้ยลอยมา ลอยไป
แม่หอนกฮูกหาเฮสวยเหมือนแม่นางห้องเฮาจะพาไปนอนเท้าเฮาที่นครเสียงไฮ้ เออละเฮ้ยลอยมาห้องเฮ้ยลอยมา ลอยไป
หอนกฮูกตาโตพอปากก็โหไล่หุบมีปากไม่ยอมหุบหน้าเหมือนไอ้ตูบนะเสียงไห้อะ
เออละเฮ้ยลอยมาห้องเฮ้ยลอยมา
ลอยไป
จบแล้วระบำกอไก่เป็นอย่างไรท่านพี่น้องถ้าขาดตกบกพร่องและฉันต้องขออภัย
เออละเฮ้ยลอยมาห้องเอ้ยลอยมา ลอยไป
จบแล้วระบำกอไก่เป็นอย่างไรท่านผู้ชมถ้าท่านเห็นเหมาะสมช่วยอนุรักษ์เพลงไทยเออละเฮ้ยลอยมาหงเฮ้ยลอยมาลอยไป
จบแล้วระบำกอไก่เป็นอย่างไรท่านพี่น้องถ้าขาดตกบกพร่องนี่ฉันต้องขออภัย
เออละเฮ้ยลอยมาหงเฮ้ยลอยมา
ลอยไป
พบตัวอักษรสี่สิบสี่พวกฉันต้องหนีลาจากท่านผู้ชมทั้งหลายหลากขอให้มีโชคชัยเออละเฮ้ยลอยมาหงเฮ้ยลอยมา ลอยไป